ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
คุณเหมือนจะเคารพวิถีเก่า แต่ก็ยึดถือวิถีใหม่ไปพร้อมๆกัน
เราจะทำยังไงให้ยุคนี้เนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนเราทำได้ ผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนแต่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป้าหมาย
แล้วมันจะมั่งคั่งขึ้นมายังไงอ่ะ
ผู้ปลูกจะต้องเป็นผู้ขายด้วยอยู่ตรงไหนเนี่ยโลกโซเชียลมันพร้อมจะไปพิสูจน์ความจริง บนแผ่นดินคุณ
ไปทำงานในกรุงเทพตามประสาเด็กชาวบ้านสมัยก่อน
พ่อและแม่ของลุงบุญชอบทำนาด้วยการใช้สารเคมี กว่าลุงบุญชอบจะตัดสินใจหันหลังให้กับงานประจำในเมืองกรุง ดินในผืนนาก็เสื่อมสภาพ
ไร่หนึ่งบางทีก็อยู่ประมาณ50ถังเพราะว่าดินขาดความอุดมสมบูรณ์เคมีมันเยอะ ตอนหลังจากใช้เกษตรดินดีแล้วหลายๆอย่างสิ่งมีชีวิตนี่จะกลับคืนมาในท้องนาเราเป็นเกษตรกรบางครั้งอันไหนที่ท้าทายมันก็น่าทำ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับรายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูเรื่องราวชีวิตของเกษตรกรท่านหนึ่งครับ ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เกษตรกรท่านนี้นั้นเขายังเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่อีกด้วยนะครับ จากลักษณะของเขาที่เป็นคนไม่หยุดที่จะคิดเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะทำนั่นเอง จึงทำให้เขาพยายามค้นหาวิธีการทำนาข้าว วิธีการการทำเกษตร เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพและผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด เมื่อเกษตรกรท่านนี้ได้ค้นพบแนวทางเกษตรดินดีจากรายการดินเปลี่ยนชีวิตของเรา เขาก็เลยตัดสินใจเลิกใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ยเคมี และหันมาใช้วิธีการจากธรรมชาตินี้จนประสบความสำเร็จ คุณผู้ชมไปติดตามชมพร้อมๆกันครับว่าความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ดินที่ดีมาเปลี่ยนแปลงชีวิตและครอบครัวของเขาได้จริงหรือไม่ในรายการดินเปลี่ยนชีวิต
ผมบุญชอบเพ็งสลุดตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก
ความอุดมสมบูรณ์ของนาข้าวในตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกไม่ได้เกิดขึ้นบนผืนดินของชาวนาทุกคนในแถบนี้นะครับแต่ความอุดมสมบูรณ์กลับเกิดขึ้นกับครอบครัวที่กล้าจะเปลี่ยนรูปแบบการทำนา ก่อนหน้านี้ชาวนาส่วนใหญ่อาศัยปุ๋ยเคมีเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวเพียงอย่างเดียว แต่เมื่อค่านิยมการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการทำเกษตรกรรมแบบยั่งยืนจากสื่อทันสมัยเข้ามาถึงชาวนาได้ง่ายขึ้น ก็ทำให้พวกเขาทั้งหลายเริ่มปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวตามคำแนะนำของผู้ที่รู้จริง สัปดาห์นี้รายการดินเปลี่ยนชีวิตจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับลุงบุญชอบเพ็งสลุดอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ชาวบ้านที่เกิดจากสายเลือดของชาวนาขนาดแท้ ที่ได้นำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้กับนาข้าวของตัวเอง จนสามารถพลิกฟื้นผืนดินที่เคยเสื่อมสภาพจากสารเคมี ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน
ตอนชีวิตวัยเด็กนะครับ ก็เป็นลูกชาวบ้าน ลูกชาวนา ธรรมดาคนหนึ่ง ก็ไปทำงานในกรุงเทพ ครับ ตามภาษาเด็กชาวบ้านสมัยก่อน บ้านนอกบ้านนาตามเนี้ยนะ ไปอยู่ในกรุงเทพมันก็เป็นเมืองที่แออัดนะครับ ก็เลยกลับมาอยู่บ้านกับแม่กับพ่อ ก็มาช่วยพ่อแม่ทำนา
พ่อและแม่ของลุงบุญชอบทำนาด้วยการใช้สารเคมี กว่าลุงบุญชอบจะตัดสินใจหันหลังให้กับงานประจำในเมืองกรุง ดินในผืนนาก็เสื่อมสภาพ กระทั่งครอบครัวของเขาถึงกับต้องเว้นจากการทำนาไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียว
ตอนนั้นสมัยนั้นทำนาอยู่ประมาณ 40-50 ไร่นะครับ ที่อยู่กับพ่อกับแม่ ไร่หนึ่งบางทีก็อยู่ประมาณ 50 ถัง 50 ถังก็คือ 500 โล เพราะว่าดิน ขาดความอุดมสมบูรณ์ ทำนาใส่แต่ปุ๋ยเคมีอะไรประมาณนี้ มันก็จะทำให้ดินเสื่อมสภาพเร็ว เคมีมันเยอะ มันไม่มีการปรับสภาพดินนะครับ มันก็ทำให้ดินเสื่อมสภาพลง
ลุงบุญชอบตัดสินใจกลับมาสืบทอดสายเลือดลูกชาวนาจากพ่อและแม่ แต่ช่วงแรกเริ่ม เขาก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับการทำนา เพราะต้องทำหน้าที่เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่วยเหลือชาวบ้าน แต่ด้วยความเสื่อมสภาพของดินมาก่อนหน้านี้ ก็มีส่วนเป็นอย่างมากที่ทำให้อดีตรองนายกอบต.อย่างลุงบุญชอบ หมดกำลังใจที่จะทำนาปลูกข้าว เพราะว่ายิ่งปลูกมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งต้องขาดทุนมากเท่านั้น
อย่างสารเคมีฉีดแมลง ก็ต้องใช้เยอะอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีไปปุ๊บเนี่ย ต้นข้าวมันจะอ่อน พอต้นข้าวอ่อนปุ๊บเนี่ยพวกแมลงมันก็กัดกินได้ง่ายอย่างพวกเพลี้ยกระโดด หนอน มันจะเป็นตั้งแต่เชื้อราที่รากก่อนเลย
จากผืนนาที่เคยขาดทุนเพราะความเสื่อมสภาพของดินมาเป็นเวลานาน รูปแบบเกษตรดินดีนี้แหละ ที่จะมาช่วยพลิกฟื้นผืนดินให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างแน่นอน
เราเป็นเกษตรกรบางครั้ง อันไหนที่ท้าทายมันก็น่าทำจากในแปลงนาที่ว่าเราเคยเป็นที่ว่าเขียวเตี้ยหรือว่าเป็นเหมือนรากไม่เดินเนี่ยมันก็จะเริ่มปรับสภาพ ขึ้น
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก เมื่อเขาได้นำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้กับนาข้าว ทดแทนการใช้สารเคมี เขาก็ค่อยๆเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผืนดิน โดยเฉพาะการเริ่มเห็นสภาพดินร่วนซุยมากขึ้น และยังมีไส้เดือนคอยเป็นเจ้าหน้าที่พรวนดินตามธรรมชาติอีกด้วย
ตอนหลังจากใช้เกษตรดินดีแล้วลดสารเคมีสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นกบ ปลานา หลายๆอย่างสิ่งมีชีวิตนี่จะกลับคืนมาในท้องนา
ถ้านี่เป็นสิ่งดี มันเป็นเรื่องที่เราควรรู้อะแต่ทำไมคุณดูเหนื่อยแล้วคุณหมดไฟหรือเพราะอะไรอะ
ตัวผมยังทำไม่ดีพอหรือเปล่าที่ยังต้องพูดอยู่เพราะอีกหลายคนที่ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เข้าใจ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วต้องมาซื้อสินค้าผมนะ
อ่า
คุณไปทำไงก็ได้ให้แผ่นดินคุณนาไร่คุณเนี่ย
อ่า
มีกบนากลับมามีไส้เดือนกลับมาคุณไปทำเลย
อ่า อ่า
ผม ฝันอยากจะเห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยแผ่นดินมันคือโรงงานที่ผลิตได้ทุกสรรพสิ่ง แม้แต่อาหารที่ดีแม้แต่ครอบครัวที่ดีก็ผลิตได้ทำไมเราไม่ผลิตอะไรจากแผ่นดิน
อ่า
ที่มันบริสุทธิ์
มือถือหรือสมาร์ทโฟนกลายเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทำให้เขาชอบเข้าถึงความรู้การทำนาตามรูปแบบเกษตรดินดีได้ง่ายขึ้นกว่าในอดีต
กระจายความรู้ให้กับเกษตรกร ลดต้นทุนการผลิตไป พอเราบีบอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีน้ำนมแตกเป๊ะอย่างเงี้ย ข้าวดีดมันเป็นข้าวที่ว่าเกษตรกรไม่ต้องการ การทำนาอยู่ได้นะครับ แล้วก็ยั่งยืน ถ้าเราทำดินให้ดี
ทอชตราคบเพลิงคือเกษตรดินดีเกษตรดินดีคือทอชตราคบเพลิงทอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีมีไส้เดือนทอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
มาพวกเรามา ทอชตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันพร้อมทอชเต็มคันมุ่งมั่นทุ่มเทมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ๆทอชคือขวัญใจ พร้อมไปฟื้นฟูพื้นดินของไทยฟื้นฟูชีวิตใหม่ให้อยู่ดีกินดีเพื่อนบ้านไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร มาของเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
โอ้อะไรกันเนี่ย โอ้โห
เท่าแก ทอด10 ตัน
โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับน้าเน็ก
ทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
น้าเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว ว้าว โอ้
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ ทอสตราคบเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไส้เดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื่นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
อะไรกันเนี่ย
เถ้าแก่ ทอช10 ตัน
โอ้พระเจ้าทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
นาเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอชกันทั้งบาง
ว้าว
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ทอชตราคบเพลิง คือเกษตรดินดี เกษตรดินดี คือทอชตราคบเพลิง ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
ลดต้นทุนการผลิตไป ครับเราก็จะได้กำไรตรงนี้ ไส้เดือนเนี่ยสามารถ ให้อากาศกับ ต้นพืชได้นะครับ ข้าวมันก็เจริญเติบโตได้ดีครับ ผมคิดว่านะครับการทำนาอยู่ได้นะครับและก็ยั่งยืน ถ้าเราทำดินให้ดีแล้วเราจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ตอนนี้ผมต่อยอดคือทำพันธุ์กล้วยขาย
คุณผู้ชมครับ นอกจากข้าวที่เกษตรกรท่านนี้เขาได้เพาะปลูกแล้ว กล้วยก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่เขาได้ปลูก และก็ได้ขายพันธุ์กล้วยผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง facebook.com นี่จึงสะท้อนให้เห็นว่าเกษตรกรนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ และก็สามารถที่จะปรับตัวในการหาช่องทางรายได้ เพิ่มได้อีกช่องทางหนึ่งครับคุณผู้ชม หมอกบางๆจากยามเช้าปกคลุมผืนนาอันอุดมสมบูรณ์ วิถีชีวิตของชาวนาอย่างเขาชอบสารวนอยู่กับนาข้าวของตัวเองตั้งแต่เช้าตรู่ มือถือหรือสมาร์ทโฟนที่พกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดเวลา กลายเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทำให้เขาชอบเข้าถึงความรู้การทำนาตามรูปแบบเกษตรดินดีได้ง่ายขึ้นกว่าในอดีต ที่สำคัญชายวัยกลางคนผู้นี้ยังมีประสบการณ์การทำนาปลูกข้าว ซึ่งหากจะบอกว่าเขาคือปราชญ์อีกคนก็คงไม่แปลก
มาเป็นรองนายกนี่เคยกระจายความรู้ให้กับเกษตรกร ลดต้นทุนการผลิตไป ครับเราก็จะได้กำไรตรงนี้แต่ที่ดีแล้วก็คือทำให้ดินดีก่อนแล้ว อะไรมันก็จะดีตามมาครับ ไส้เดือนเนี่ยสามารถ ให้อากาศกับ ต้นพืชได้นะครับเพราะว่าไส้เดือนชัยมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรูลงไปในดินใช่ไหมครับนี้มันก็จะเกิด อากาศ ทำให้พืชเนี่ย ระบายอากาศได้ในรากด้วย ข้าวมันก็เจริญเติบโตได้ดีครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมลุงบุญชอบนั้นถึงได้มีความรู้เกี่ยวกับการทำนาอย่างละเอียดขนาดนี้ ซึ่งผมบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป เพราะถ้าเกิดวันหนึ่ง คุณผู้ชมได้มีประสบการณ์การทำเกษตรกรรมที่ยาวนาน และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ สิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นความเชี่ยวชาญอย่างเป็นธรรมชาติ
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ก็เกิดเป็นแสงไฟส่องนำทางทุกคน ไฟล้างความทุกข์ทนให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน
ขอบคุณ ความยากจน ที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมา จากเศษฟางเศษหญ้า กลายเป็นคบเพลิงเกษตรกร ไทย
ข้าวดีดมันเป็นข้าวที่ว่าเกษตรกรไม่ต้องการ เพราะว่าข้าวดีดเนี่ยเวลาเราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยส่วนมากมันจะร่วงลงดินหมด เพราะว่าถ้าโดนลมโดนอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะร่วงง่าย อีกอย่างหนึ่ง มันก็แย่งสารอาหารเรา แล้วยิ่งมีข้าวดีดข้าวเด้งเยอะๆเนี่ย มันก็จะไปแย่งอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยคือต้นเขาจะโตกว่าแล้วพอมากๆนะเข้านี่มันก็จะล้มทับ ทำให้ไม่ได้ผลผลิต ก็ส่วนมากเขาจะใช้ตัดกำลังตากเกสรแต่ถ้าเป็นลูกหวายอย่างเงี้ยเขาเรียกลูกหวายนะครับ ลูกหวายคือ กำลังจะเป็นน้ำนมครับพอเราบีบอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีน้ำนมแตกเป๊ะอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยต้นแม่เนี่ยขาด ต้นข้าวก็เหมือนต้นอ้อยก็จะมีตาอีกเหมือนกันพอตัดเสร็จปุ๊บตาเขาจะแตกมาอีก ของผมส่วนมากที่ผมทำเลยนะครับเมื่อก่อนผมก็ตัดนี่แหละ ตัดแล้วมันก็เหมือนยิ่งมากยิ่งเหมือนยิ่งเพิ่มขึ้นอ่ะผมก็เลยสูบน้ำใส่แล้วก็ให้น้ำเนี่ยแห้งโดยธรรมชาติคือไม่อย่าไปปล่อยออกนะครับแล้วไอ้ตัวข้าวดีดเนี่ยจะงอก เราก็มาไถกบหรือปั่นทิ้งทำปุ๋ยไปเลยครับ
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
คือเขียวเตี้ยเนี่ยมันก็จะเกิดจากความเป็นกรดเป็นด่างของดินใช่ไหมมันก็จะทำปรับสภาพดินให้ดินเป็นกลางคือไม่เป็นกรดเป็นด่างมากเกินไปมันก็เหมือนทำให้รากพืชเนี่ย สมบูรณ์
ลุงบุญชอบบอกกับทีมงานของเราเสมอว่าชีวิตข้าวก็ไม่ต่างไปจากชีวิตคน เพราะต้นข้าวก็มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาอยู่เรื่อยๆเช่นกัน ฉะนั้นหากเราทำให้ดินดีก็จะช่วยเป็นเกราะป้องกันโรคให้กับต้นข้าวได้ ในทางตรงกันข้าม หากดินเสื่อมสภาพ ต้นข้าวก็จะไร้เกราะป้องกัน ซึ่งเมื่อถึงวันนั้น ความเจริญเติบโตก็จะหยุดชะงัก
ผมคิดว่านะครับการทำนาอยู่ได้นะครับและก็ยั่งยืนถ้าเราทำดินให้ดีแล้วเราจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ต้นข้าว สมบูรณ์ก็เริ่มต้นจากราก นะครับมันต้องเริ่มจากดินก่อน พอดินดีปุ๊บ รากข้าวก็ดีอุดมสมบูรณ์ คือ รากที่ดีคือรากต้องขาวยาวแล้วเวลาเราถอนจากพื้นดินเนี่ยจะแน่นมากต้องออกกำลังเยอะถ้าเกิดรากที่ว่ามันไม่อุดมสมบูรณ์มันคือก็จะอยู่แค่บริเวณนี้เองและอีกอย่างหนึ่งต้นข้าวก็จะไม่เยอะอย่างนี้
ต้นข้าวของลุงบุญชอบมีรากยาวมากครับคุณผู้ชม ไม่เช่นนั้นเขาก็คงไม่กล้าที่จะถอนขึ้นมาให้พวกเราได้ดู คล้ายกับจะบอกเราว่า รูปแบบเกษตรดินดีมันได้ผลจริงๆนะ
ตอนนี้ผมต่อยอดคือ ทำ พันธุ์กล้วยขายนะครับพันธุ์กล้วยที่ว่าเชิดหน้าชูตาของอำเภอบางกระทุ่มนะครับก็ส่งออกตามต่างจังหวัด พี่น้องที่มีพ่อแม่เป็นเกษตรกรอยู่เนี่ยผมคิดว่าที่ในบ้านเนี่ยยังทำเกษตรได้อีกเยอะแยะ ผมว่ามาเป็นเจ้านายตัวเองดีกว่าเหมือนอย่างผมเนี่ยครับ
อย่างผมอย่างตากล้องอย่างทีมงานอย่างคนในเมืองที่เขาไม่ได้มานั่งปลูกพืชก็มีหน้าที่ไปซื้อกินมันมีผลกระทบต่อผู้บริโภคยังไงฮะพวกเราเดือดร้อนอะไรกับการใช้สารเคมีอ่ะ
อืม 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 อ่ะปุ๋ย
อือ
คือไส้เดือน
ฮะ
มันหายไปไส้เดือนหายไปจุลินทรีย์หายไปทุกอย่างหายไปหมด
อืม
เมื่อหายไปหมด เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะสารเคมีใช่ไหมเพราะปุ๋ยเคมีใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเอาไปปลูกอะไรอ่ะไปปลูกพืชผักปลูกข้าวใส่อะไร
อืม ใส่ปุ๋ยใส่เคมี
เคมี สารเคมี
ฮะ
แล้วคุณกินอะไร
ก็ต้องกินไอ้พวกปุ๋ยและสารเคมีนี้เข้าไปด้วย
วันนี้ถ้าทำให้ดินมันดีมีไส้เดือนขึ้นมา
ฮะ อ่า
แล้วสิ่งที่ผมปลูก บริสุทธิ์ไหม
บริสุทธิ์
แล้วคุณกินอะไร
ก็กินในสิ่งที่บริสุทธิ์
ถูกต้องโจทย์ใหญ่ในชีวิต
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกัน
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางททบ 5
พร้อมทอ คัน ทุ่มเท ไปหนใดไม่ว่าใกล้ๆทอคือขวัญใจ
คุณก็เคยเป็นแบบนั้นคุณก็เคยเป็นหนี้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ถ้าหากว่าคุณต้องฟังแม่คุณนอนร้องไห้โหยหวนทุกคืนเพราะปัญหาของหนี้สินจากการทำนาทำไร่เนี่ย คุณจะลืมมันง่ายไหม
เพื่อนบ้านไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร
เจ็บปวดที่สุดที่เดินเข้าผืนนาแล้วปลาหมอลอยตายปลาช่อนมันลอยตายปลาดุกไม่เห็นแล้ว ลูกกบลูกออสไม่มีแล้วเจ็บที่สุดในชีวิต